ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า เดือนสุดท้ายของปี นะครับแล้วก็เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศี มีนนั้นนะครับผมจะอธิบายความให้ฟังอย่างนี้ว่า องศาของดาวที่ทับลัคนาคุณอยู่นั่นก็คือดาวพฤหัสนั้นองศากำลังจะเดินหน้าแล้วมีกำลังอย่างมาก องศาจะเดินหน้าแล้วมีกำลังอย่างมากนะครับแล้วอีกทั้งนะครับดาวพฤหัสเองก็เป็นเกษตราธิบดี ดูไปดูมาแล้วพอไปมองในเรือนการงานก็มีดาวอาทิตย์มีดาวพุธมีดาวศุกร์ไปครองอยู่ในเรือนการงานอีก มันคิดอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากความเฮงและความโชคดี ที่จะบังเกิดกับชาวลัคนาราศีมีนโดยเฉพาะในเรื่องของงาน นะโดยเฉพาะในเรื่องของงาน เดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกห้า นั้น คุณจะทำอะไรก็ตามจะเริ่มลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆให้รีบทำจังหวะที่ดาวจะไปโคจรนะครับในภพลอยกลางฟ้าแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรได้คู่สมพลคู่ธาตุน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้โคจรกันมาง่ายๆนะโว้ย เออฉะนั้นทำอะไรก็รีบทำเถอะเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย นะทำต้องทำตอนดวงกำลังดีนี่แหละถ้าไม่ทำตอนดวงดีแล้วจะทำตอนดวงมันเพ่งซวยเหรอถูกไหมก็ทำก็ต้องทำตอนดวงที่มันดีๆนั่นแหละ อีกทั้งดาวพฤหัสเนี่ยองศากำลังจะเดินหน้าแล้ว นะ active กระปี้กระเป๋าได้เลยนะครับมีลาภผมมีมีลาภผลมีความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับในเรื่องของงาน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับการงานก็ยังดำเนินไปได้ดีอยู่ จะมาขลุกขลักหรือมีปัญหากับลูกน้องบริวารในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่สิบ วันที่หกจนถึงวันที่สิบนั้นจุกจิกใจมีเรื่องทำให้หงุดหงิดใจทุกข์ใจ ขัดแย้งในเรื่องของงานแต่จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นแล้วพอมาถึงวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้า การงานจะดีอย่างมากมีความก้าวหน้าอย่างมากและก็จะเป็นช่วงที่ได้เงินได้ทองมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยแฮปปี้ไปจนถึง สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนมีความรู้สึกแช่มชื่น happy แล้วก็เบิกบานใจ พอ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ช่วงนั้นขับรถขับราให้ระวังนะครับใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของร้อนระวังเรื่องฟืนไฟ ดูเรื่องความปลอดภัยให้ดีนะครับแล้วก็อย่าไปขับรถมากนะครับระมัดระวังนิดนึงในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า แล้วพอ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด นั้นชะตาก็ กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินคุณน่าจะมีโชคดีอะไรในเรื่องการเงินเข้ามาสักอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะต้องบอกว่าถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะในเดือนธันวาคม แต่คุณก็ยังจะสามารถบริหารการเงินได้อย่างดีผมคิดว่ายังไงคุณก็ไม่เดือดร้อนหรอก นะครับมันยังจะมีเงินมีทองเข้ามาเสมอแต่อาจจะเป็นหนี้จุกจิกพวกหนี้บัตรเครดิต ไอ้ใช้ของตัวเองไม่เท่าไหร่หรอกแม่งระวังก็ต้องไป ใช้จ่ายเรื่องคนอื่นด้วยเนี่ยต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับชาวลัคนาราศีมีน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินไปเป็นประนะครับดาวมันอ่อนกำลังจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจในสัมพันธภาพคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันน้อยทำให้หงุดหงิดใจเหมือนกัน <coughs> อยากเจอก็ไม่ได้เจอ ติดงานบ้างไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างบางทีเราว่างเขาไม่ว่างพอเราไม่ว่างเขาสึกว่างอะไรอย่างนี้ครับ มันจะค่อนข้างผิดฝาผิดตัวอยู่นะส่วนคนที่ยังโสด ระวังจะไปรักเอาคนมีเจ้าของเข้านะชาวลัคนาราศีมีนนะขอให้โชคดีในเดือนธันวาคมสองห้าหกห้าสวัสดีจ้า